นี่จะเป็นห้องแบบไหน เป็นห้อง single bed ครับเป็นห้องพิเศษของชั้นที่หนึ่งครับสำหรับคนไข้ที่เคลื่อนตัวไม่สะดวกแต่เรามีลิฟต์บริการแต่ในกรณีที่ลูกค้าก็ยังไม่สะดวกในการเคลื่อนไหวก็ชั้นหนึ่งเลยครับแต่แนะนำในส่วนของพื้นที่โซฟาของญาติครับแล้วก็เรื่องของห้องน้ำนี่
อืม
present เลย
โอ
สะอาดมากเพราะว่าใช้มาตรฐานเป็นอ่อนแล้วก็มีราวจับกันลื่นในทุกจุดครับตรงตามมาตรฐานของสาธารณสุขเป๊ะ
้ สวยมาก
รวมถึงเรื่องของออดฉุกเฉินนะฮะในกรณีฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือคนไข้ต้องมีออดตัวนี้กด ที่เคาน์เตอร์พยาบาลก็จะรู้เลยว่าต้องรีบมาช่วยเหลือผู้ป่วยนะฮะในห้อง
ได้ยินเสียง
single bed กับ double bed
อ๋อ
อันนี้ก็คือห้อยคอสำหรับ
เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะครับ เป็น
บริ
double
เป็น
double bed
double bed double bed ครับเป็นสองเตียงอยู่ชั้นสองกับห้องเจ็ดเตียงฮะห้องรวมอยู่พาไปเที่ยวนะ
double bed นะครับ อันนี้เราก็จะมีลิฟต์รองรับสำหรับ
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับใช่เพราะว่า
อืม
เพื่อลดอันตรายพอมีบริการเป็นลิฟต์มาตรฐานครับสามารถ service ไม่ต้องกลัวติดลิฟต์ครับเพราะว่าเขา service ตลอดมี recheck ทุกอย่างดับเพลิงลิฟต์ต้องมาเช็คทุกอาทิตย์ทุกเดือนอยู่แล้วถ้ามีอุบัติเหตุอะไรเขาจะมาทันทีไม่เกินสิบนาทีเพราะว่าสูงจังนี่ของชั้นสองครับ ชั้นสองมันจะเป็นลงมาแล้วก็เป็นส่วนของเคาน์เตอร์พยาบาลครับแล้วก็เรือน้องเย็น โอเค ก็อุปกรณ์แล้วก็นี่ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวห้องคู่เมื่อกี้ดูห้องเดี่ยวก่อน นะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะ double bed นะฮะ นี่เป็นห้องคู่เป็นไง
โอ้
ครับเป็นแบบสำหรับ
กว้างเลยนะครับ
สำหรับที่เขามีเพื่อนหรือเป็นครอบครัวครับจะมาอยู่กันทั้งสองคนแล้วรู้จักกันหรือไม่รู้จักแต่แชร์กันได้ดีเลย
น่านอนมาก อันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นห้องพักธรรมดาเลยนะครับเนาะเหมือนเราอยู่ที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ฮะแต่ว่า ก็พยายามให้เขารู้สึกไม่อึดอัดว่าเขา
อืม
บางทีเขาไม่ได้ป่วยฮะแค่แบบว่ามาอยู่ชั่วเจ็ดวันก็มีหนึ่งเดือนก็ได้ใช่ไม่จำเป็นต้องอยู่กันเป็นปีๆครับ
มาพักผ่อนใช่ไหม แต่เป็นการพักผ่อนที่มีคนคอยดูแลด้วยนะครับใช่ครับ
บริการพิเศษก็ ใช่มีพยาบาลมีเคาน์เตอร์ดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมียาม แล้วก็มีออดฉุกเฉินของ สำหรับเตียงคู่ก็จะมีออดส่วนตัวด้วยแล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็สามารถให้ญาติมาเยี่ยมชมได้ครับนี้ห้องน้ำก็จะเป็นไทป์เป็นอันนี้ก็จะมีสีที่เอ่อเมื่อกี้ห้องเดี่ยวจะเป็นสีขาวทั้งคู่ก็จะเป็นออกสี สีออกโทนเข้มขึ้นนะก็เป็นดีไซน์แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยก็คงไว้เหมือนเดิมมาตรฐานเดียวกันไม่ว่าจะเป็นราวจับตรงชักโครกหรือโซนอาบน้ำก็จะมีราวจับสามารถออกไปเพื่อความปลอดภัยไปสู่โซนอาบน้ำได้
ทีวีให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตครับ
แล้วก็มีกล้องคอยมอนิเตอร์ด้วยเนาะใช่ไหมฮะอ่า
กล้องวงจรปิด มอนิเตอร์ฮะ กับจะมอนิเตอร์แต่ว่าไม่ต้องกลัวโป๊เปลือยนะเพราะว่าเราดีไซน์เรื่องของผ้าม่านของผู้ป่วยถ้ายามค่ำคืนหรือการนอนหรือเปลี่ยนชุดหรืออาบน้ำหรือเช็ดตัวถ้าปิดม่านปุ๊บกล้องจะไม่เห็นโป๊เปลือยแน่นอน
ได้รับถึงความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะครับ
ดีไซน์รวม แล้วก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวของลูกค้าด้วยของคนไข้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องออฟฟิศห้องห้องแบบห้องรวมอีกครั้งหนึ่งนะ
เนี่ย
ขอเปิดไฟก่อน นี่เป็น type รวมนะเป็นห้องรวมมีเจ็ดเตียงครับสำหรับห้องนี้ก็จะถ้าพักอาศัยก็จะเป็น type แรกเริ่มต้น เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าได้บริการและเตรียม service ส่วนกลาง facility เหมือนกันกับห้อง type สี่หมื่นห้าเตียงละสี่หมื่นห้าในห้องต้นแล้วก็โปรโมชั่นที่หกหมื่นห้าในห้องเดี่ยวนะฮะแต่ว่าบริการพื้นฐานเหมือนกันหมดครับทุกคนก็จะได้รับเตียงไฟฟ้านะครับทุกคนเตียงไฟฟ้า ดูแลให้สามสิบชิ้นต่อเดือนนะฮะก็ถ้าเป็นไม่สะดวกเอาเสื้อผ้าตัวเองก็สามารถใช้เสื้อผ้าของศูนย์ได้มีชุดผู้ป่วยให้เปลี่ยน
อืม
นะครับ
ทุกอันเป็นเตียงไฟฟ้าหมดเลย
ทุกเตียงเป็นเตียงไฟฟ้าในทุกแพ็กเกจจะถูกจะแพงได้เตียงไฟฟ้าทั้งหมดครับแล้วก็เป็นเตียงใหม่ ครับผมไฟแดง
อืม สวยมากน่าอยู่มาก
แล้วก็ในส่วนห้องน้ำ ก็ห้องน้ำก็ได้ก็จะเหมือนกันเอาอันนี้เป็นเก้าอี้อาบน้ำ สำหรับไปเข็นคนไข้ข้างในเอามานั่งอาบน้ำได้เลยนะแล้วก็มาตรฐานก็ต้องเป๊ะเรื่องของราวจับต่างๆครบ ความสะอาดนะครับอันนี้เป็นไทยห้องสีขาวมีสีขาวห้องน้ำสีขาวห้องน้ำสีขาวห้องน้ำสีดำ ได้ อันนี้ก็เรียกเก้าอี้อาบน้ำนะครับก็สามารถอาบน้ำได้ นี่ก็ พาเยี่ยมชมนะครับ โอเค แต่ศูนย์เราก็มีอุปกรณ์ครับก็ต้องขอบคุณทางเว็บไซต์เขาผลิตสินค้าดีๆมาให้เราได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องออกซิเจนเครื่อง suction ดูดเสมหะนะครับออกซิเจนเราก็ซื้อ เอ่อของบริษัทนี้ก็ใช้งานได้ดีนะฮะแล้วถ้ามีคนไข้จำเป็น